เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Among Us อีกเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานนะครับมีใครคิดถึงเกมนี้กันบ้างนะก็สำหรับวันนี้ครับเราจะมาเล่นโหมดนักสืบกันเหมือนเดิมนะฮะเพิ่มเติมเลยคือเราจะลองใช้สมองดูนะครับถึงแม้ว่า IQ พวกเราจะต่ำกว่าลิงนิดนึงไง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับใครที่ชอบเกมนี้มากๆก็ฝาก ตบไลค์สักคนละทีจะขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ชอบเกมนี้มากๆก็ฝากกดไลค์สักคนละ38 ครั้งนะจะขอบคุณครับมา let's go อะไรวะเนี่ยไม่ได้เป็นอีกนะคุณผู้ชม แม่เอาละครับวันนี้เราอยู่กับพวกแก๊งบรรดาไร้สมองนะครับเราต้องมาเติมน้ำมันให้ยานก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เป็นฆาตกรด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้โชว์ skill ปากนะครับที่ช่ำชองเรื่องการโกหกโอ้โห คุณผู้ชมดูมันปิดไฟครับปิดทีเดียวเห็นแต่ขา เดี๋ยวก็มีคนตายอ่ะจริง <coughs> ได้ <laughs> จริงๆเลย
เมื่อกี้มีสีไอ้นี่เดินข้างๆ
ใคร
สีอะไร
สีอะไร
น่าจะเป็นพี่หนึ่งเดินกับพี่เล็กบอกว่าเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูแน่นอนกูอยู่สตาร์ท
เห็นไม่ชัดเหรอ
ใช่ผมเห็น <coughs> เดินมาพร้อมกันเลยหมดเลยสาม
ใช่ไหม
ทำไมเห็นดีจังเลยอ่ะ
กูยังไม่ได้ออกเดินเลยแม้แต่
มีพี่เจมีบัสสุ
เมื่อกี้มองไม่เห็นเลยสารภาพ
กูจะตรงทางเดินเลยมันไฟมืดแล้วมันไม่ขึ้นแต่ว่ากูเห็นว่ามีคนเดินมากูมีพี่เล็กแล้วก็มีพี่หนึ่ง
นี่คือฆ่ากันตรงทางเดินเลยเหรอ
ชมพูม่วงส้มขาวอ่ะเพิ่งออกสตาร์ทเมื่อกี้
ใช่ความจำดีจังเลย
ชมพู ม่วง
เขียวชมพูม่วงส้มขาว
ใช่
อาจจะเป็นไอ้บูมเลย
กูเพิ่งออกจากห้องสแกน
ไม่มีสีดำเหรอแล้วประเด็นคือทำไมจำแม่นจังเลยมองเห็นในที่มืดเหรอ
ไม่
ใครเหรอ
เรา
กูสงสัยพี่หนึ่ง
มันต้องจำแม่นอยู่แล้วพี่เพราะเดินมาพร้อมกันหมดเลยเว้ย
เรามาเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
เป็นพี่จำไม่ได้เว้ย สงสัยใคร
มีแค่กูคนเดียวที่ไม่ได้เดินไปไหนเลยเว้ยกูอยู่กับที่
กูสงสัยพี่หนึ่งคนเดียวเพราะว่ากูเดินมาปุ๊บไฟดับกูเดินมากับพี่เล็กกูเห็นพี่เล็กขึ้นมาข้างบนด้วยแล้วพอเสร็จปุ๊บกูก็ขึ้นใน report เลยกับพี่หนึ่ง
พี่เดินถอยหลังพี่เดินถอยหลังไปเจอตัวอีกา
ไอหนึ่งมันจะเล่นได้จริงเหรอเล่นได้ในฉากที่มืดอย่างเงี้ยเหรอมันเป็นมือใหม่นะ
อ้าวไอ้เหี้ยคนอื่นก็ดับได้สัส
กูไม่รู้ว่ะพูดยากเหตุการณ์นี้
ใช่
นักสืบพูดยากแต่ถ้าอย่างงี้ฆาตกรก็ฟรีเลย
นั่นจะคลิปไป
พี่เล็กตายฟรี
ใช่ไอ้เล็กตายฟรี
ตายไปสมองนอนอ่ะ
<laughs>
คนที่ไอ้โง่นั่นแหละ
แม่มึง
โง่ไม่หยุด
กูรู้สึกดีจังเลยกูตายคนแรก
มีที่ไหนวะตายคนแรกรู้สึกดี งานเข้าแล้วดูวิ่งได้เห็นแต่เท้าโผล่ออกมาเนี่ยไหนดูซิใครต้มไฟสวัสดีครับ โอ้ มีบอยกับเบเกตเมื่อกี้ซ่อมไฟ7178หวยงวดนี้ชัวร์ หวยงวดนี้ออก78 ออกแน่ นี่ถ้าออก78จริงๆนี่คุณจะเป็นอาจารย์เจมส์เลยใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นครับไอ้พาสุไปทางซ้ายเมื่อกี้ บูมพีเมื่อกี้เดินผ่าน ใครเป็นวะ กูรักกับมึงสักเกมหนึ่งได้ไหมพีกูรักกับมึงสักเกมได้ไหมโอ้โหแล้วปิดไฟมืดแบบนี้ตายแน่ ตายมาซ่อมไฟแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ตรงไหน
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 ตรงที่ซ่อมไฟเลยเว้ยเมื่อกี้ใครเดินมาเจอกูวะ
น่าจะเป็นกูนะเพราะว่ากูพยายามเดินตามมาอยู่พี
กูมองไม่เห็นอะไรเลยมันขึ้นให้ report กูเลยกด report กูยังไม่เห็นศพเลย
ชิบหายละ
ตรงที่ต้องไปกูเดินลงมาข้างล่างตรงห้อง
มีใครสวนมาป่ะ
กดน้ำกูเดินผ่านพี่บอยใช่ไหม
ใช่
Jesus
มีใครอยู่กับ
กูยืนเฝ้า
เครียด
ผมอยู่กับพี่อ้าม
กูเดินมาสวน
วุ่นวายไปหมดแล้ววุ่นวายหมด
ตรงที่ต้องไฟกับตรงเรามันโอ้มันห่างกันเยอะอยู่นะ
ห่าง
กูเดินผ่านบูมผ่าน
เนียนตานี้ฆาตกรเนียนมาก
ตานี้เนียน
อาจจะต้องเป็น professional
มันฆ่าตอนไฟดับเว้ยเมื่อกี้
คืออย่างงี้ ในหมดเราทุกคนนะ10 คนเนี่ยมีคนที่กูรู้คนหนึ่งที่มันเล่นเหลี่ยมซิกได้เก่งที่สุดก็คือไอ้อ้ำไป
จะเอาจาก
กูไม่ค่อยเล่น
อะไรอะไรอะไรไปเกต
จะเอาจากมุมมองผมเดินผมอยู่กับไทยดีก็เดินออกมามีพี่บอยเดินขึ้นไป
กูอยู่ไอ้บอย
ไม่
ไม่ใช่ไอ้บอยเดินผ่านกูขึ้นไปไม่มีใครอยู่ไอ้บอยเว้ย
ใช่ใช่
เพราะ
ไอ้บอยเป็น
เพราะว่าผมอยู่กับไทยดีสองคนแล้วผมเดินออกมามีพี่บอยเดินขึ้นไป
ใช่
ใช่กูลงมาข้างล่างเว้ย
ใช่มันแน่
ๆไม่ใช่กู
ไอพีมึงเห็นตัวมึงเห็นตาที่สามบนหัวกูปะชี้ไปทางไอ้บอย
กูเห็นละไอ้บอยเป็นไอ้บอยเป็น
กูด้วย
กูไม่ได้อยู่กับมึงอะบอยเมื่อกี้กูเห็นมึงเลย
ผมไม่ได้บอกพี่บอยเป็นนะผมแค่บอกว่า
ไม่มึงเชื่อในตาที่สามบนหัวกู
กูเชื่อ
ผมเชื่อพี่แต่ part ที่แล้ว
กูเชื่อ
กูเชื่อต่อยกูเป็นลิงกูเชื่อ
ไอ้บูมันเชื่อง่ายแปลกๆ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เป็นลิงไอ้สัตว์ไอ้สมองควายไอ้เหี้ยแค่กูเดินขึ้นไปนี่กูเป็นผีแล้วไอ้โง่
โหวตกูอะใครโหวตกู
เอาพี่ผมว่าพี่ขอโทษ
ไอ้
พี่เรื่องแค่นี้พี่คงไม่จะโทษผมใช่ไหมไม่
เฮ้ย
ต่อไปเลย
เงียบครับ
พี่
เงียบ
ทำไมพวกมันเป็นคนเชื่อคนง่ายกันจังวะ แป๊บๆนิดๆหน่อยๆมันเชื่อหมดละต้องรีบไปซ่อมไฟครับก่อนที่จะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับอึ๊บ แป๊กแป๊กแป๊กโอเค ประสุเราสามารถไว้ใจกันได้หรือเปล่าคือตอนนี้ยังมองไม่ออกเลยครับว่าใครเป็นฆาตกรอีกบ้างนะครับ อาจจะเป็นบูมหรือเปล่า แต่บูมไม่น่าใช่นะแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่าก่อนไอ้บอยจะโดนบทออกไอ้บูมมันพยายามพูดกับไอ้บอยว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ ทำอะไรวะผมว่าน่าใช่นะครับน่าใช่ เขารู้กันหมดเลยพวกโง่ พยายามจะทำ ห้องนี้เมื่อกี้ไอ้พัสสุขึ้นมาข้างบนแนบ น่าซ่อมไฟกัน ชืบไฟดับอีกแล้ว ดับทีได้เห็นแต่รองเท้านันยางเก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ แล้วมันไม่คิดจะซ่อมไฟกันเลยเหรอวะ คือทั้งหมดทั้งมวลนี่มีกูมาซ่อมไฟอยู่คนเดียวเนี่ย คือจะอยู่กันแบบมืดๆอย่างนี้ใช่ไหมเอ้ย โอ้ยพัสสุโอ้โห ประสูบไม่น่าใช่ฆาตกรครับแต่ว่ามึงจะไปไหนเนี่ย ทำไมมันไม่มี common sense คิดจะมาเล่นด้วยกันเลยวะประสูแม่ง สมควรตายครับมันสมควรไปตายอย่างโดดเดี่ยวเว้ย <laughs> หัดเดินกับเพื่อนให้เป็นบ้าง โอ้ อย่าสวนกระแสประสูอย่าสวนกระแส เฮ้ย อ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยมาหน้ามึงฆ่าต่อหน้าเพื่อนกูเลยไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาทำเป็นกอดเลยควาย มึงไม่ต้องมาทำเป็นกอด
ไอ้เอ้าไอ้บูมันชิงลงมือก่อนว่ะ
มึงมือเร็วมากไอ้สัตว์มึงมือเร็วมากกูโหวตมึงเลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้สัตว์กูบอกเลยมึงเป็นมึงแน่นอน เป็นมึงแน่นอน
คำพูดมึงมีน้ำหนักกว่าไม่
มึงตาย
ทำไมใช่พี่อ้ำเหรอ
เหลือฆาตกรตัวเดียว
พี่ผมตายนานแล้ว
ไม่ต้องเรียกกูไอ้อ้ำกูรู้มึงอ่ะเป็นคนที่เล่น dark map ได้เก่งที่สุด
พวกมึงมันบาบูน
เฮ้ยบาบูนก็มีวันฉลาดนะอ้ำจริง
กูคือบาบูนที่วิวัฒนาการแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่บาบูนไอ้เฮียบูมมันคือบาบูมต่างหาก
กูคือบาบูมเว้ย
บาบูน
ทำไมชิงลงมือกด
บอย บอย มึงเดินขึ้นไปยังไงให้มันเห็นไอ้สัตว์
เห็นไหม
โอ้โหนักสืบบูมว่ะ ตอนนี้เข้มๆครับผมจะเล่นให้แบบเข้มๆเลยครับ ใครที่เป็นฆาตกรระวังตัวนะครับ
ไม่อยากเป็น impostor แล้ว
ตอนนี้ทุกคน
เงียบ
smart ครับ
เงียบครับ
อุ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้วว่ะ โอ้เซ็งเลยอ่ะ อยากเป็นฆาตกรมั่งอะแว่โอ้โหดาวน์โหลดชึบดาวน์โหลดโชว์ทีนี้ก็กำจัดปุ๋ย ใบไม้แห้ง ก่อให้เกิดเชื้อไฟ ทำไมตัวนี้เข้าไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห เดินสวนกันมาเหมือนก็มีคดีแถวนี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีใครตายนะ ตายแน่นอนห้องแบบนี้ เดินคลำทางแล้วเนี่ยโอ้ยลงข้างล่างใช่ไหม quest เราอยู่ทางซ้าย2อันนะครับ เฮ้ยพาสุอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหไอ้บูมพาสุเดินผ่านไปเมื่อกี้ เทขยะ ยังไม่มีศพเหรอ นั่นสินะทำไมมันยังไม่มีศพนะถึงปัจจุบันนี้นะ ตอนนี้ห้องแอดมิน3คนมีบอยพาสุ ดูการ์ดสแลช โหเดี๋ยวนี้แม่นครับเดี๋ยวนี้แม่น กระจุกอะไรกันตรงนี้เนี่ย กระจุก
ทำไมตายสองเลยวะ
เฮ้ย
คนมีเขาแม่งกระโดดถอย
เดี๋ยวเอมึงเจอตรงไหน
ซ้ายล่างห้อง lower engine
ซ้ายล่างเมื่อกี้กูเห็นไอ้บอยวิ่งไป เห็นไอ้บอย
พี่ซ่อมไฟเสร็จแล้วพี่ซ่อมไฟอยู่กับใครวะ
ใช่
ซ่อมไฟกับใครอ่ะพี่ซ่อมไฟกับไอ้หนึ่ง
มีคนนึง
ไม่ผมลงมาจากข้างล่างไงมา
คนนึงเหรอ
กูอยู่กับพระสุข้างล่าง
เห็นอีกคนนึง
เห็นไอ้บอยกูเห็นไอ้บอยวิ่งทางซ้าย
ตอนไหนพี่
กูเห็นเบเกต
ตอนแรกๆมึงเดินมึงออกขวามาใช่ไหม
อ๋อใช่ออกขวาใช่พี่
ของผมอยู่ห้องไฟอยู่กับพี่เจมส์เอ้ยไม่ใช่อยู่ห้องไฟกับพี่พีแล้วก็พี่บูมสองคนสามคนจากนั้นผมก็เดินออกแล้วพี่พีก็หายไปเลย
ไอ้เล็กมีหัว
ทำไมความเห็นกูไม่ตรงกับทำไมเห็นเบเกตไม่ตรงกับหัวกูวะเพราะว่ากูอะยืนซ่อมไฟกับไอ้หนึ่งอยู่
ใช่ผมเห็นพี่ยืนซ่อมไฟแล้วก็ออกมาแล้วก็พี่ออกไปใช่ไหมแล้วเบเกตก็ยืนนิ่ง
ๆแต่มาห้องสแกนได้นะผมจะมีเม็ด
ไม่มีมันดูไม่ได้แล้ว
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ดูไม่ได้ก็ดูโปรเกตดิดูโปรเกตขึ้นดิ
โปรเกตก็ไม่ขึ้นตอนเนี้ย
โปรเกตไม่ขึ้นไม่เกิดโปรเกตไม่ขึ้น
นั่นแหละแล้วพอเดินออกไปทางขวาใช่ไหมเบเกตไม่ได้
เศร้าใจจะ
แต่ว่าพี่พี
หัวตัวเองแม่งง่ายดิ
ไอ้บูมมันโดดท่อ
ไอ้บูมแน่ๆเลยมันมาจากทางซ้าย
อะไรของพวกมึงวะ
กูว่าเบเกต
มึงเนี่ย
ผมตัวเองแล้วขอให้โชคดี
เฮ้ย
อุ้ยเชียร์แล้ว
อุ้ยจีสวีจี
ไอ้ฆาตกรได้ฆ่าต่อไป
ไปสองคนป่ะ
เอาล่ะทีนี้เรามีพยานปากเสียงอยู่หนึ่งคนนะครับนั่นก็คือไอ้เล็กซึ่งไอ้เล็กเนี่ยเมื่อกี้มันบอกว่าไอ้บูมใช่ไหมผมจะเชื่อว่าไอ้เล็กเนี่ยมันน่าจะพูดความจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินตามมันเฮ้ยดีมากมีความคิดที่ดีเก่งมากเล็กที่เข้าใจแต่ผมว่าต้องเป็นไอ้บูมเว้ยเท่าที่ผมรู้จักมานะคือมันต้องเป็นไอ้บูมแน่นอนครับโอเค เซิร์ฟ lag มีเซิร์ฟ lag ด้วยเหรออ้าวไอ้เล็กทำลายหลักฐานเหรอทำลายหลักฐาน
ไม่ต้องเลย
มึงไม่ต้องหิ้มเลยมึงตามไอ้เหี้ยเล็กไปเลย
ไป
ไอ้เหี้ยด้วยความที่เซิร์ฟมัน ping กูโดดท่อไปนานแล้วมึงเพิ่งมาแล้วเสือกเห็นกู
เออจริงเมื่อกี้เซิร์ฟมัน ping ไปแป๊บนึง
ผมแต่ว่าพาสู่เขามาดูผมไอ้นี่นะมูดเยอะ
เฮ้ยกูเดินตามไปมาสู่นานมากเลยนะไม่รู้อ่ะมันซื้อใจกูไปแล้วอ่ะ
กูเริ่มตามไปจริงๆนะไปเขตยอมรับ
ไม่ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นจริงๆอย่าโยนให้ผม
พูดมาขนาดนี้แล้วแล้วก็
เฮ้ยไม่งั้น
โอ้ย
ไม่งั้นพี่บูมชนะแน่นอนจะเป็นอย่างนี้
เอาสองคนเลยเอาไอ้เจมส์กับไอ้เบเกตนี่แหละเว้ย
เฮ้ยโยนขี้กูเฉยโยนขี้พวกกูเฉย
เบเกตอ่ะมันไม่ได้ไปซ่อมไฟเว้ย
ไม่มึงโยนขี้กูเก่งจริงก็ยืนรออยู่หน้าห้องนี่สิวะ
ห้องไหน
ห้องโหวตเนี่ยแล้วรอโหวตเลย
กูไอ้บอยเป็นว่ะ
ไม่มี make sense เลยทั้งนั้นเราจะเดินกัน3คนโอเคเอาละทุกคน
พอดีเลย
ไม่เป็นไรพี่ต่อให้เราโหวตผิดคนเราก็จะ stack กันอยู่ไงพี่เราก็ข้างๆไงพี่ใช่พี่เพราะฉะนั้นผมโหวตบอย
ใช่
ไม่พี่บอยก็บานาน่าสักคนหนึ่งหนึ่งในสองเลย
ไม่ได้ผลกันเลยบอย
เจ๋ง
ไม่สำเร็จเลย
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยสมองถั่วงอกเอ้ย
ไอพี่บอยไม่คนมาสูตร
ไม่ผมจำไม่ได้ว่าระหว่างเขียวกับน้ำตาลด้วย
ไอ้เหี้ย
พี่บูมเฉยเลย
จังหวะกูตายนี่โคตรซิทคอมเลยเหี้ยกูไม่หมดเลยเอาเลยบูมรวมล่าง ไอ้บูมรวมล่างรวมล่าง รวมล่างเลย
ห้าป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะปรับตานี้ให้ฆาตกรเป็นหนึ่ง vision เป็นหนึ่งไปเลย
ให้สว่างเลย
เดี๋ยวนะนี่หนึ่ง
เก่งอ่ะ
เออ
ฮะฆาตกรหนึ่ง
ไม่ vision หนึ่งเว้ยฆาตกรเห็นไกลมากแต่คนเห็นสั้นนิดเดียวเว้ย
สว่างเลยก็ได้
เออฆาตกรมันจะได้เปรียบสุดๆไปเลยเว้ย <coughs> เอาละครับตาดีครับคุณผู้ชม ฆาตกรที่คงฟินนะครับแน่ตอนนี้เราเปลี่ยนทรงผมมาเป็นเหมือนพระสุเลยนะครับทรงผม อะไรไม่รู้ยื่นหัวแหลมๆ จะรีบวิ่งไปทำไมนักหนาไอ้บูมนำหน้านะครับโอ้โห86134โอเคปึ๊บ เอาเมื่อกี้ไอ้บูมมันนำหน้าเราไม่ใช่เหรอ โอเคไม่เป็นไรครับวิ่งไปด้วยกัน <laughs> วิ่งไปด้วยกันนี่แหละ ติดปิ๊บอีกนานไหมเนี่ย โอ้โหแล้วอยู่ห้องนี้ <laughs> อยู่ห้องนี้กันเป็นกระจุก <laughs> เยอะไปหมดเลย รวมลากกับพัสดุก่อนดิ อันนี้อะไรอะ45800ทำไมยังไม่มีใครตายอีกเหรอวะ เฮ้ยโอ้โหพูดปั๊บตายปั๊บ
ไอ้เหี้ยพี่ เดินผ่านกูไปเมื่อกี้เอง
อะไร
เหี้ยกูเดินลงมาเจอศพไอพี่ใครเดินนำหน้าไปก่อนเมื่อกี้วะ
กู
อ้าว
เดี๋ยว
อยู่กับกู
ไอพียืนอยู่ข้างหลังสุดแล้วกูไปทำ quest ไอพีเดินข้างบนไม่รู้ใครเป็นคนที่สองแหละ
นอนตาย
เหี้ยมาสุ กูสาเปลี่ยนทรงผมไว้กู
ร่างฟิวชั่นหาย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูยืนอยู่กับพระสุแล้วก็ไอ้อ้ำ
เดินขึ้นไปข้างบนไว้ไอพีล้างท้ายสุดของแถวเลยเว้ย
ไอพีเดินขึ้นไปข้างบนเหรอ
แล้วศพอยู่ตรงไหน
ศพอยู่ไหน
ตรงไอ้นี่ทางสามแยกก่อนจะขึ้นไปข้างบนอ่ะ
สามแยก
จุดนี้อีกแล้ว
ถ้างั้นก็อยู่ข้างล่าง
มันอยู่ล่างซ้ายเว้ย
ล่างซ้ายไม่ได้ไปตรงนั้นเลย
เดินมาแล้วเดินกลับวะ
อะไรไม่ใช่พระสุ
ออกซิเจนจะดับพระสุอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วพอดับปุ๊บออกซิเจนพระสุก็เดินอ่ะ
เฮ้ยไม่
รอแถวแล้วมันก็ปึ๊บทันทีเลยเว้ย
พี่อยู่กับพระสุไว้พี่เดินตามพยายามจะฟิวชั่นกับมันอยู่
ใช่ผมก็อยู่กับ
พี่
กับพระสุ
ฟิวชั่นทรง
หาผู้ฟิวชั่นเลย
ไอ้เจตรงกับพระสุอยู่เลย
โคตรเหี้ยเลย
เบเกตอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงไอ้นี่ด้านขวาล่าง
อาจจะมุดท่อมันก็ได้ตรงนั้นมีมันดีท่อไหม
ไม่พอไฟติดผมก็ไปซ่อมเลยจังหวะนั้น
บูมคิดว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
กูเห็นทุกคนเลยเว้ยมันเดินกูมาคนแรกแล้วกูเดินสวนลงมาคนเดียว
เอาเป็นสักศพไหมเดี๋ยวมันจะค่อยว่า
มันอาจจะเป็นสองมันอาจจะเป็นสองศพก็ได้
พูดแบบ
กลัวจะเป็นสองศพ
แบบอ้ำไง อีกสักศพเดี๋ยวจับไตแน่ๆเชื่อกูไอ้สัตว์
แล้ว
พี่ตายพี่ก่อนตายพี่ก่อนรอบนึงแล้วเพื่อนโทษทีนะ
พี่พีตายพี่บูมจะกลายเป็นโกดิต้าได้อย่างไร
กูตายแน่ตาต่อไป
มึงพูดอย่างนี้มึงตายแน่
รู้สึกเหมือนตัวจะขาดเลยเหมือน
แย่แล้วครับคุณผู้ชมครับ มีศพแรกก็ต้องมีศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป นะฮะเราจะพยายามเดินเล่นกับพระสุก่อนนะ นี่เดินตามพระสุ <laughs> ทรงผมเดียวกัน เอ้ยมันจะรู้เปล่าวะเนี่ยว่าเราอยากจะเล่นกับมันเนี่ยไอ้พระสุเนี่ย อ๋อแล้วไม่มีใครไปซ่อมข้างล่างเหรอฮัลโหล ซ่อมสายไฟก่อนครับอึ๊บ ตืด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 อ่ะฮะ กูจะเข้าไปดีไหมเนี่ยกูไม่เข้าหรอก เฮ้ยโอ้ เพื่อนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นนะหนึ่งเป็นมือใหม่ไง เอ้า
เฮ้ย
ไอ้ยังไม่หนึ่งตอน
พี่หนึ่งผมอยู่กับพี่บูมพี่หนึ่ง
เห็นคาตาเลย
โอ้ยยังไม่เก่งไอ้บูนี่ ยังไม่เก่งไอ้บู
เลย
อร่อยอร่อยอร่อยสุดๆเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่หนึ่ง
เป็นมือใหม่ที่ดีดีกว่าพี่หนึ่งทำได้ดีมากเลยพี่
เห็นคาตาเลยเมื่อกี้นี่
คาตาเลย คาตาลิซึมเหรอพี่
อินโวเกอร์
เชื่อโคตรบ่อยเลย
บูมทำอะไรเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้ทำอะไร
พี่หนึ่งพี่กำลังทำให้พี่เล็กผิดหวังใช่ไหมพี่เล็กไม่พูดเลย
โอ้ เยอะเลยกูเยอะ
พี่เล็กบอกกู
เล่นกันอย่างนี้เหรอ
ทำไมถึงอยู่คนเดียววะ
เฮ้ยใช้ดีทำอะไรตรงนั้นวะ
ไหนพี่ผมไม่เห็นพี่เลย
เอ้า
โอ้โหใจดี
โคตรเหี้ย
พี่อย่านะไม่เป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้โห
หนึ่งโดนแล้ว คืองี้ไว้คุณผู้ชมก็คือไอ้บูมเนี่ยมันน่าจะไปฆ่าไอ้บอยเมื่อกี้เว้ย พอมันฆ่าไอ้บอยเสร็จปั๊บผมขึ้นไปพร้อมกับไอ้หนึ่งพอดีไอ้เบเกตมันเหลือคิวอันเดียวเว้ยมันเลยจัดผมเว้ยแล้วโยนขี้ให้หนึ่งครับโอ้โหหนึ่งซวยมาก ห้องนี้ต้องมีคนตายแน่ๆ ไอ้เล็กเดินมาดูทรง เบเกตเดินขึ้นมาอยู่ฆาตกรสองคนเลยนี่หว่าห้องนี้ ไอ้เล็กเป็นสายตรวจเจ้าคุณผู้ชมเดินมาดูทรงเฮ้ยกูว่าห้องนี้มีกลิ่นแปลกๆนะ เฮ้ยไปแล้วไอ้เล็กมันได้ยังมีเซนส์คุณผู้ชม เชื่อที่มันกลายเป็นคดีฆาตกรรมเอาพรางที่สมบูรณ์แบบมากๆวิญญาณตอนนี้เครียด แก้แค้นนะคุณที วิญญาณตอนนี้จะหลอกหลอนเอ้ยโอ้มีคนเจอแล้วไอ้เล็กเจอ
Jesus Christ
ไอ้บูมกับเบเกตด้วยแค่นั้นแหละ What? ตั้งแต่ตอนที่มันโบยดึกอะสองคนอะ
ใช่ถูกต้องดีมาก
ห้องแก้ไฟอะ
แต่กูไม่ได้อยู่ห้องแก้ไฟนะ
มุดท่อไง
กูไม่ได้อยู่ห้องแก้ไฟเว้ยเพราะกูอยู่ข้างล่างมาตั้งนานกูอยู่ที่กดน้ำเว้ย
ไม่อะตอนออกมาล่าสุด
ไม่กูอยู่ตรงที่กดน้ำ
เออสู้มันเล็กสู้มัน
ตรงนั้น
ออกจากห้องไอ้แล้วกูลงมาห้องกดน้ำไอ้สัตว์มีมึงคนเดียวที่เข้าไปในห้องนั้นกับไอ้เกตเว้ย
นั่นแหละกูสงสัยว่า ไอ้ไทยดีอยู่คนเดียวมันต้องตายแน่ๆกูเลยเดินไปดูเว้ย
มีเซน
กูบอกเลย
แล้วก็ไอ้เบเกตไงเอาไอ้เบเกตออกมาก่อน
ว่าไอ้เหี้ยถ้าให้ตายแล้วนั่นไอ้เหี้ยไม่ใช่กูเว้ยเชื่อกู
ไอ้เบเกตออกมาก่อน
ว่าเอาแบบ ทะลุพันไอคิวก็เบเกตเป็นซึ่งกู
นั่นแหละไอ้เบเกตเป็นเราเอาใคร
ไม่รู้ผมบวชพี่เล็กละบาย
เบ
เล็กไว้
เหลือไอ้วัสดุ
ไอ้เชื่อมือกันแล้ว
ดีมากดีมาก
อีกคนได้
ถ้าเบเกตไม่ได้เป็น
แล้วก็ตายกันหมด
แย่จริง
มาก ดีมากมาก
อุ้ยเกือบเป็นลิงแล้ว
ไข่
กูบอกว่าไอ้เล็กไอ้โง่
ไอ้บูมันยังไม่เชื่อมไฟ
รอกดพี่รอกด
รอกดด้วยเหรอ เฮ้ย คุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือแต่พวกลิงบาบูนแล้วเว้ย ที่ไว้ใจได้ตอนนี้คือไอ้เล็กกับไอ้อ้ำเว้ยไอ้ผสูนี่ต้องตัดออกนะครับเป็นเพราะว่ามันสมองของมันเนี่ยเท่าเมล็ดถั่วนายผสูฟังไว้ เอาละทีนี้เราต้องอวยพรนะครับให้ผสูมันฉลาดเว้ยคือตอนนี้อ้ำมันน่าจะเชื่อแล้วว่าไอ้บูมาเป็น เอาละ
มึงรอกด
กูบอกแล้วไอ้สัส
เอ้ยก็แค่โหวตคนมีเขาแค่นั้นแหละ
เห็นไหมไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่ถ้าไอ้เหี้ยโหวตเบเกตก็ต้องแพ้ไปแล้วไอ้สัตว์เพราะกูเห็นว่าพี่หนึ่งฆ่าไว้ไอ้เหี้ย ถูกป่ะ
ไม่ถูก
ดู อ่ะไม่ถูกอะไรไอ้หนึ่งฆ่าไอ้สัตว์ถ้าไอ้แม่มึงโหวตเบเกตก็ต้องจบแล้วถูกป่ะ
เอางงเลยกู ก็ไอ้หนึ่งไม่ได้เป็นไงหนึ่งไม่ได้
ไอ้หนึ่งเป็นไอ้สัตว์
ไม่ได้เป็น
มึงก็โหวตไอ้เบเกตไอ้เบเกต
มันจะถูกได้ยังไงวะ
ไอ้ถ้ามึงโหวตมึงอ่ะมึงโหวตไปมึงก็จบแล้วเว้ย
ใช่หนึ่งเป็นมันก็ต้อง
ไอ้สัตว์
มันก็ต้องจบเกมไปแล้วดิ
กูไม่รู้มึงเป็นไอ้เหี้ยมึงเป็นไอ้สัตว์ มึงอะไรเป็นไอ้สัตว์ไม่ต้อง
เฮ้ยมึงเถียงยังกับเด็กเลย
พี่อ้ำคิดว่าไงพี่
เอ้ยอ้ำ
กูกำลังฟังน้ำเสียงอยู่กูอยากน้ำเสียง
กูรู้ว่ามึงฉลาดอ้ำมึงทำได้
พี่เล็กครั้งแรกที่เราเจอกันเราคุยกันว่าอะไรวะ
คุยกันด้วยเหรอวะ
คุยอะไรวะ
กู
ไอ้ควายเอ้ยโคตรควายเลย
โหวตมันมาสู่จบเกมไอ้เหี้ย
ครั้งที่เล็กกูคืนมา
ไอ้วัวควายไอ้วัวควาย
โอ้โหตัวบานเลย
ไอ้วัวควาย
ในสมองมีแต่หนอน
ไอ้เหี้ยพวกบาบูนะ
ไอ้วัวของควายหนอนเลย ไอ้เหี้ยมาสู่ไปกินกล้วยไป แดกหญ้า
จะไปเชื่ออะไรมัน
เฮ้ย เอ้า เอ้าเกมพลิกเหรอ
กดได้อะ
เดี๋ยวโหวตไม่ได้
กดได้
โหวตได้มันบีอยู่
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยทำไมโหวตได้
ชนะอยู่ชนะ
ไม่
เกมแม่งเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่แล้ว เมื่อกี้กดได้ไงผมกำลังนับ cooldown ถอย
เฮ้ยมันต้องกดไม่ได้ดิ
มันต้องกดไม่ได้
เฮ้ยชนะเว้ยชนะ
ได้ไงวะ
เพราะฉะนั้นกูจะมีเวลาค่า5 วิซึ่งมึงกดทะลุ
ใช่คือมันกดทะลุปุ่มไปเลยเว้ยมันกดทะลุปุ่มเว้ย มันตบปุ่มแรงเกินไปหรอ
แต่พวกมึงโคตรบาบูนเลย กูจะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใน Among Us บาบูนในคลิปนี้ครับดูแล้วสนุกกันหรือเปล่าครับก็น่าอยากให้พวกเราเล่นเกมนี้กันอีกนะครับฝากตบปุ่มไลค์กันเยอะๆจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์มากๆครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนเช่นเดิมบ๊ายบายจ้าขอบคุณครับ